โอเคครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกับผมนาย Ratchanon Sng จากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6โรงเรียน Udonpittayanukoon นะครับ มึงแนะนำชื่อเต็มทำไมวะ ก็คุณครูสมนะก็ วันนี้ไปฟังครูเข้ามาว่าครูเขามีโปรแกรมสำหรับอ่านคำศัพท์ ท่องคำศัพท์แบบเป็นโปรแกรมมาให้ผมก็ ลองไปเล่นกับครูเขาดูก็ ถือว่าโอเคนะครับมีคำศัพท์ทั้งหมด 1,000 เอ้ย 3,188 คำ <laughs> นะครับก็ วิธีโหลดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันว่าทำยังไงบ้างก็ผมจะให้ลิงก์นี้ไปนะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวจะลงไว้ให้แล้วกัน โอเคครับก็กดไปคลิกนี่ดาวน์โหลดชึบ นะ ก็กดดาวน์โหลดไปปุ๊บก็จะขึ้นเป็น Google Drive มานะครับก็กดโหลดไปผมโหลดเสร็จแล้ว ก็ติดตั้งนะมาติดตั้งพร้อมกันเลยนะคำศัพท์ม.6 I agree agree ไปแล้วก็เลือกที่เราจะที่ต้องการจะติดตั้งนะครับก็ผมจะเลือกเป็น ได้ดี อยู่ไหนล่ะคำศัพท์ไปโอเค next next start ครับก็รอ โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยติดตั้งแล้วก็รันมา x โอเค ปึ๊บมา ก็ รอสักครู่ นะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้
โปรแกรมท่องศัพท์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
พูดละเพียเลยนะครับก็เป็น <laughs> เสียงของคุณ Google แปลภาษานั่นเองนะครับอย่าไปใส่ใจเลย เป็นโปรแกรมที่ดีนะผมแนะนำ
พิมพ์เลขที่ต้องการแล้วกดแป้น
Enter.
ค่ะ
ครับก็จากที่ฟังครูมานะครับมันจะมีคำศัพท์ทั้งหมด319ชุดนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ไปผมเอาเป็น77แล้วกัน Enter ปั๊บ นะครับก็จะมีคำศัพท์มาให้อย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งงงครับวิธีเล่นปิดไปก่อนไม่ช่างปิดหรอก ก็อังกฤษไทย ไทยอังกฤษฟังพิมพ์ก็ดูก่อนว่าไทยอังกฤษเป็นยังไง ปึ๊บ
Alcoholism.
นี่
ถูกต้อง
ถูกต้อง
Alcoholism.
นะ
Session.
session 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 อะไรวะ อันนี้แล้วกัน
Ounce.
นะครับผมก็ ต่อไป ไม่ถูกอีก ต้องตอบไม่ถูกใช่ไหม session session อะไรอ่ะ
ถูกต้อง
Session.
ถูกต้องครับ
Amenity.
amenity อะไรวะ ก็ยิ่งไม่เก่งอังกฤษอยู่ เอา amenity เอาเป็นไง
Inflation.
ช่างแม่งเหอะ
Loud.
ตอบแม่ง
ถูกต้อง
Amenity.
นะครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
Stack.
ต่อไปก็จะเป็นคำศัพท์แบบไทยอังกฤษนะครับมันจะตรงกันข้ามกับอังกฤษไทย
Televise.
อังกฤษไทยก็จะมีภาษาอังกฤษให้แล้วก็มีคำแปลภาษาไทยแล้วก็เราก็เลือกคำแปลถูกต้องนะถ้าเลือกผิดมันก็จะบอกผิดถ้าเลือกถูกมันก็บอกถูก enter ไปต่อไปไทยอังกฤษครับก็จะเป็นคำศัพท์ภาษาไทยให้แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษให้
ถูกต้อง
นะครับก็
Minimize.
ต่อไป
ถูกต้อง
นี
Reminder.
่ อะไรวะอันนี้
ถูกต้อง
นะครับ
Perfect.
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นฟัง
Minimize.
กดอีกครั้งนะครับกดเลข5มันจะกดตรงคีย์บอร์ดได้เหมือนกันนะครับถ้าคุณไม่ถนัดใช้เมาส์1 2 3 4ตรงอยู่แถบๆข้างบนของตัวอักษรอ่ะ
Minimize. Minimize.
พังพังพัง อย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้น
Minimize.
Session.
Session อะไรวะ
Session.
นี่ทำได้อยู่
Medical.
Medical
Medical.
น่า
Reminder.
Reminder นี่
Reminder.
นะครับผม
Televise.
Tele ต้อง
Televise.
ถ่ายทอดโทรทัศน์เป็นไงนะ
Amenity.
อันนี้ไม่ตอบแล้วกัน <laughs> นะครับก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็ มีหลายอย่างให้เล่นเหมือนกันคุณก็ลองไป เรียนรู้ดูนะครับผมก็แนะนำคำศัพท์นี้โอเคเลยเพราะว่ามันมีตั้ง ไอ้ ออกก่อน
พิมพ์เลขที่ต้องการแล้วกดแป้น
Enter.
โอ้ยกูฟังเสียงแล้วหลอนชิบหายเลยนะก็มีทั้งหมด319ชุดครับ
ค่ะ
3,000 คำเมื่อกี้เพิ่ง10 คำนะ ก็คุณครูก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนติดตั้งนะครับก็สำหรับใครที่มีเวลาว่างแล้วก็ต้องการจะ ทดสอบคำศัพท์ตัวเองโดยไม่ต้องซื้อหนังสืออะไรมาติวหรือว่าไปค้นเน็ตให้เสียเวลาก็โหลดโปรแกรมนี้มาได้เลยก็ นะฝึกกันวันละ 10-20 คำก็โอเคนะ เป็นต้นโอเค ฝึกทั้งหมดแต่ว่าช่างมันครับก็ขอขอบคุณครับทุกท่านที่รับชมนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะสนใจ โปรแกรมนี้นะครับผมว่าเป็นโปรแกรมที่โอเคเลยนะ แต่ก็ขออภัยอีกทีนึงนะครับสำหรับการพูดคำหยาบของผมนะครับก็มันเป็น <laughs> มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ขอให้ทนนะครับเรียนได้เกรด 4ทุกวิชานะครับ ฝันดี
คำศัพท์กันทุกวันเลยนะคะ
ครับครับครับ
Me, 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 only me, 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 sexy me.